สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปแรกกับสาวภูไทเนาะค่ะ สำหรับคลิปแรกก็ยังบ่ได้ลงคลิปกินคลิปอะหยังเนาะ หลังจากที่บ่ได้เห็นกันโดน สาวภูไทก็สิมาเว้าให้ฟังว่า เป็นหยังสาวภูไทคือบ่ได้ลงคลิป คือบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยอะจ้ะ น่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิปลงประมาณ 20 กว่ามื้อที่บ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะ เพราะว่าคลิปล่าสุดก็คือคลิปไปเก็บเห็ดเนาะ สาวภูไทก็บ่ได้ลงคลิปกินปานใด สาวภูไทย้าน สาวภูไทเว้าซื่อๆนี่ หนึ่งคือสาวภูไทเป็นสายกินเนาะ สายกินแบบกินกุ้ง กินแซลมอน กินเนื้อดิบอะหยังเนี่ยค่ะ แล้วสาวภูไทก็เลยแบบย้าน คือเชื้อโรคมันน่ากลัวจริงๆเนาะ ช่วงเมื่อกี้เลยหยุดเฮ็ดไปเลยกับสภาพจิตใจหลายๆอย่าง ก็คือแบบเฮ็ดให้เฮานอย เฮ็ดให้เฮาแบบไม่โอเค ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลง มา มื้อนี้ก็เริ่มต้นด้วยบรรยากาศเขียวๆ สิพาไปเลาะเบิ่งอันสวน ตื่นเช้าเพราะว่าเสียงไก่ ได้ยินเสียงไก่บ่คะ เสียงไก่ เป็นไก่แจ้ เลี้ยงไก่ สวนมะนาว ฝั่งนู้นสิเป็นสวนมะนาว สวนมะนาว ซึ่งก็บ่ปานใด <laughs> อันนี้มะกรูด สวนกล้วย มะพร้าว เต็มเลย แต่ตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่ใจกลางเมือง ตัวเมืองนครพนม ราคาหลักล้านเลยแหละจ้ะพื้นที่ ไก่ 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 หลายหลายเด้ เสียงไก่ พาตื่นแต่เช้ามาชมธรรมชาติ ใจกลาง รอบๆมีแต่ตึก หอพัก ตึก อาคารใหญ่ๆ เดินเล่นในสวน ป่ากล้วย เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้มันละเอียดละเอียดกว่านี้ ก็คือสิลงให้เบิ่งให้ชัดเจนว่าสภาพมันเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะจ้ะ แต่อันนี้คือแบบตื่นแต่เช้าพามาชมวิว ใจกลางเมือง ตึกอาคารตึกทั้งนั้น แต่เราสวนมะนาว สวนกล้วย ซื้อ มะนาวครับ ใครอยู่ในเขตนครพนมสนใจอยากได้มะนาว ติดต่อสาวภูไทได้เด้อ เดินเลาะเล่น ในสวนครับ ใครมาทำอะไรเอ่ย มะนาว มะนาวทั้งนั้น มันหะ เหี่ยว เหี่ยวตายกกนึงอ่ะ นี่ก็ละเหี่ยว ตายเลย จักมันเป็นน้ำเผือจ้ะ มันหะ เนี่ย ผู้ใดฮู้กะ ทักบอกสาวผู้ไทยเนี่ย อันนี้ตายเรียบร้อย อุ้ย สิตำบักหุ่งกินกับผักคะเนาะ มีสองสามยอด ดึมดึม อุ้ยบักหุ่งบักหุ่ง บักหุ่งกำลังเป็นดอก เห็นบ่คะ บักหุ่ง กกบักหุ่ง กกมะนาว ต้นผักคะ เรียบร้อยเลยจ้ะ เมนูตำ ผักอันนี้งาม มันก็ปนๆกันนะ งามอีหลี เต็มเลยมันเลย เป็นป่าเลย ไป ล้อเล่น เขียวขจีครับ ลัดเลาะ สวนมะนาว ที่ลัดเลาะมานี่สิพามาเบิกกกกัน บักกะถินสาวผู้ไทยเด้ ต้นบักกะถินน้อยๆกำลังเป็นหมากไหม โอ้ยแสงอาทิตย์ยามเช้า ในสวนมะนาว ชื่อ เลาะป่ากล้วยไปดี ไม่อยากจะบอกเลยว่า เดินเลาะด้วยชุดนี้ นี่ผักอันนี้นะหลายหลาย ยอดมันน่ะนะ เห็นไก่ไหมพี่น้อง เสียง ปล่อยตามธรรมชาติเลยเด้อจ้ะ ธรรมชาติของเราก็คือป่านี่แหละ ป่ากล้วย ป่าเนี่ย แถวเนี้ยมันก็ซะเต็มที่ เราก็จะมากวนมัน มันอยู่กันเยอะเลย กันหลาย มีแต่อาคารเลยจ้ะ มันอยู่กึ่งกลางแบบล้อมรอบด้วยอาคาร เห็นไหมเอ่ย มีแต่แสง มีกอไผ่พร้อม สาวผู้ไทสั่งอันไผ่มาลง เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดู อันนี้ก็กอไผ่น้อย ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ไก่แจ้น้อย นะคะ บุกป่าแต่เช้า สาวผู้ไทก็ไม่ได้ไปไหนนะ ช่วงนี้ก็คือตกงาน บ่ได้เฮ็ดงานเนาะจ้ะ ก็คืองานหายากแฮง ผู้ใดฮู้จักมีงานหยังในนครพนมแนะนำสาวผู้ไทแหน่เด้อ สาวผู้ไทว่างงานมาก ตื่นเช้ามาก็เลาะป่า เที่ยงๆ เลาะป่า แลงก็เลาะป่า เอ้ย ต้นเลมอน มันสิอยู่กันกับอันมะกรูด ป่ามะกรูดเลยเด้อจ้ะนี่ ผู้ใดอยากได้มะกรูดแบบดกแฮง หลายแฮงเนาะ มะกรูดค่ะ มะกรูด มะกรูดมะนาวนะจ๊ะ ใครสนใจนะ ในนครพนมเดี๋ยวส่งให้เลย ใบมะกงใบมะกรูด ผู้ใดฮู้จักว่าเขาขายจั่งใด บ่อนใด ทักมาหาสาวผู้ไทแหน่ หลาย แต่สาวผู้ไทก็บ่ฮู้จักบ่อนขายเนาะ บ่รู้ว่าสิเอาไปขายไส แนะนำหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ สาวภูไทสิเริ่มเฮ็ดคลิปแล้ว สิเริ่มมาเฮ็ดคลิปลงคลิปแล้ว จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สาวภูไทด้วยนะคะ และก็ต้องขอโทษที่บ่ได้เข้าไปเลย คือมันนอย มันอะหยัง มันเลยบ่ได้เข้าไปใน จนสาวภูไทสิเลิกเฮ็ดแล้วว่าไม่ทำแล้ว แต่เพื่อนทักมาว่า เสียดาย คนติดตามก็ตั้งหลาย เป็นหยังมึงคือต้องเซาเฮ็ด มึงเฮ็ดลงไปเลย คลิปหยังก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องกลับมาทำ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย